โอ้ป่ะป๊า
โอ้มามา
ช่วยบอกทาง
ฉันที มีทางไหนให้เรารักกันฉันจะรักเช็ดป๊าป๊ารักมามา
ทุกวัน
รักทุกวันตลอดไป
ไป
โอ้โห ชอบมากเลยอะครับเพลงเนี้ย
รักไม่รักก็ไม่รักเลยก็ทำเฉยเมยพอทำเฉยสิใจเหมือนไฟเพิ่งมารู้เพิ่งมารู้เราได้เองสนใจ มารู้ก็รักเกือบตาย
อ้าว
หมดปัญญา ขอรีก็โง่เพียงนี้แสนจะอาย
งี่เง่า
เหลือเธอเอ่ย
ฉันมากมาย
จนเธอชินชาจากฉัน
เอาไป
โอ้ป๊า
ป๊า
โอ้มามาช่วยบอกกันฉัน
อ้าว
ก็มีทางไหนให้เรารักกัน
ป๊าป๊า
ฉันจะรัก
ป๊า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 
มาทุกวัน รักทุกวันตลอดไป
ไป
เฮ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ได้เลย
กระดิ่งกระดังเลยอะครับ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อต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 ื้อ ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ